สวัสดีค่ะพี่พีสวัสดีทุกทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กับเป็นจังใดแน่ค่ะรัฐบาลไทยกับอ่าลาวพัฒนาฮานอยที่ผ่านไป รวดเดียว <laughs> ก็มีผู้ใดโชคดีแน่ค่ะรู้สึกว่าของพ่อก็สิติดนะคะติดทั้งลาวพัฒนาลางบนเลยค่ะ ถึงสามเก้าถึงศูนย์เก้าเลยค่ะ ก็ อ่าบอกแล้วว่าของพ่อนี่สิมีติดตลอดนะคะบ่มีห่างหายค่ะแต่ว่าเฮามาเบิ่ง อ่าของเก่าของรัฐบาลไทยก่อนนะคะเนาะ ว่าติดตัวใด ก็ของพ่อรัฐบาลไทยก็มีติดนะคะห้าเก้านะคะพี่ๆค่ะ ห้าเก้าตัวอื่นก็วิดไปโดยเฉพาะสามตัวของพ่อโอ้โห เสียวบนเสียวล่างเหลือเกินนะคะนั่นนะ เก้าห้าสี่นะคะก็บ่เป็นเก้าห้าสามก็แตกกระจายอีกนะคะเนาะ โอ้ยเสียดายค่ะเสียดาย ก็บอกแล้วว่าพอจับเนี่ยบ่มีไก่เลยค่ะบ่มีไก่เลยเฉียดฉิวอยู่นี่แหละ เอาเฉียดได้เฉียดไปบ่ว่ากันอย่าแตกกันแล้วกัน คันไผบ่ติดตามนี่คันแตกอย่าเสียดายเด้อพี่ๆเด้อ อีพ่ออีแม่ แตกแท้ละเดี๋ยวก่อน อาจารย์ชักหงุดหงิดแล้วตัวเลขเฉียดเฉียดฉิวฉิว <laughs> ก็ห้าเก้าก็เป็นตัวกลับนะคะคู่ท้ายบนเลยนะคะเนาะ กะกะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งอ่าลาวพัฒนาบ้างนะคะมันเป็นมือเดียวกันนะคะ มือเดียวกัน ก็มาละค่ะลาวพัฒนาของพ่อนะคะเนี่ยนะคะนะ ลาวพัฒนาของพ่อก็เอาเลยค่ะเมื่อคืนนี่ ตะกี้คนกำแพงนะหยอดบ่เป็นเดี๋ยวนี้ชักสิหยอดเป็นละค่ะ อ่ากะ หยอดไปเป็นหกสามศูนย์ สามหกศูนย์นะคะเมื่อคืนเนี่ยเนาะ อืมทั้งทั้งที่ของพ่อก็บ่มีดอกไอ้หกศูนย์นะมีแต่เก้าศูนย์เก้าสามเนี่ยค่ะพี่ๆม้วนลงล่างอ้อมป้อมนั่นก็ได้ ก็อยู่ล่างทั้งคู่เลยค่ะทั้งสามเก้าเลยทั้งศูนย์เก้าอยู่อยู่นำกันเบิดจะแม่นฮักกันหลายเนาะ ไอ้สามเก้าศูนย์เนี่ยจะแม่นฮักกันหลาย <laughs> ก็เฮาก็บ่ยังบ่เบิดความพยายามนะคะเนาะก็บ่พอสิ เบิดหลายปานใดนะคะก็ยอมเล่นกันอยู่พี่ๆเพิ่นก็รู้อยู่ผู้เพิ่นโชคดีเฮาก็ดีใจนำนะคะเนาะดีใจกับพี่ๆที่โชคดีค่ะ เดี๋ยวเช้านี้เฮามาพบกับฮานอยของพ่อค่ะพ่อก็ได้ส่งฮานอยมาแล้ว แล้วคนกำแพงก็มีที่เด็ดนะคะที่ว่า มีคนที่เพิ่น อ่าคิดฮานอยนะคะเพิ่นให้ชื่อว่าอาจารย์พอนะคะ อ่าเพิ่นก็มาคิดให้คนกำแพงเบิ่งเฉพาะของ อ่าของ ปกติกับ วี ไอ พี นะคะ อันนี้เพิ่นเสียบโตมาให้เลยค่ะของ วี ไอ พี ก็คือคู่บน ของอ่าปกติก็คือคู่บนนะคะเพิ่นก็สิเขียนตำแหน่งไว้ให้ก็สิลงเป็นคลิปเดียวกับฮานอยของพ่อเลยนะคะ บัดนี้ที่คนกำแพงอะอยากเอามาลงให้พี่ๆได้ชมแนวทางก็เพราะว่าเพิ่นเคยคิดให้อ่าคนกำแพงงวดอ่าวังที่ผ่านไปที่สามสามหนึ่งกับหนึ่งสี่ละค่ะเข้าล่างเข้าบนเลยนะคะเนาะเพิ่นก็ตั้งแต่อ่าสี่สามกะกะเข้านะคะที่คนกำแพงอ่ะเอาไปฝากพี่สมเด็จซื้อซื้อตัวละนิดละน้อยอะค่ะบ่ได้ซื้อเยอะหรอกซื้อลองเบิ่งเล่นลองเบิ่งซื้อๆตัวละน้อยบาทนะคะก็หาได้ก็จะได้โอนไปให้พ่อค่าสมุดปากกาถ้าคนกำแพง <laughs> คนกำแพงสิโอนไปให้พ่อทุกครั้งเลยค่ะทีละสามร้อยทีละหยังคนกำแพงก็โอนให้ไปกันแต่ก็บ่ได้เอ่อโชว์หมายเลขบัญชีอิหยังนะคะก็ถามพ่อได้นะคะถ้าลางเที่ยโอนไปให้ก็บ่ได้ได้กำลีกำไรอิหยังล่ะค่ะได้มาก็สงสารเพิ่นนะคะเนาะเพิ่นต้องเอาเวลามาคิดแนวทางให้เราแล้วก็เพิ่นก็สิต้องมาซื้อสมุดปากกาอีกมันก็เอ่อเหมือนกับบ่มีน้ำใจกับเพิ่นสักหน่อยหนึ่งนะคะก็เลยอยากให้ซอยเพิ่นได้ก็นิดๆหน่อยๆก็ยังดีอย่างคนกำแพงก็คิดจั่งซั้นนะคะก็มีพี่ๆนะคะใจดีก็โอนเข้าบัญชีให้พ่อเรื่อยอยู่คนกำแพงก็เห็นอยู่นะคะเนาะก็เดี๋ยวเราก็ไปติดตามฮานอยของมื้อนี้ของพ่อเลยค่ะเนาะก็สิมีแอบๆมาฝากคือคนกำแพงบอกนั่นล่ะค่ะแอบแอบใส่กันมาให้ให้เห็นในคลิปเดียวเลยนะคะเนาะเพราะว่าช่วงนี้พี่ๆก็รอผลงานของพ่ออยู่นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะฮานอยของวันที่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆของวันที่สิบเจ็ดเดือนสองหกเจ็ดนะคะกะเด่นหนึ่งรองสองนะคะกันแปดรูดสองกับแปดนะคะกะบางอันก็ลืมเขียนติดกันไปหน่อยแต่พี่รู้อยู่ดอกเพราะว่าก็เบิ่งกันประจำนะคะกาสามตัวก็มีหนึ่งสองแปดนะคะเจ็ดสามห้าสองสี่หกนะคะสี่หกหกเก้าสามห้าโอ้ยเก้าสามห้าแม่เมื่อวานคือบ่ให้อีพออีพอเสิร์ช <laughs> เก้าสามห้าแม่ศูนย์ห้าห้านะคะพี่อ่าสองหนึ่งหนึ่งสองแปดสองนะคะแล้วก็สองแปดสามหนึ่งสามห้าสี่สี่สามแปดนะคะหกสี่สองหกสามหกห้าห้าหกหกนะคะตัวเน้นก็มีอยู่สองหนึ่งที่ประเสริฐมั่นใจอ่าแล้วก็สองแปดแล้วก็แปดสองนะคะพี่พี่ อ่าอันนี้อันนี้ตัวรูดนะคะอันนี้ตัวรูดตัวรูดของอ่าแต่ละน้อยนะคะเฉพาะกิจหนึ่งกับสองนะคะพิเศษแปดกับสี่ปกติหกกับสาม วี ไอ พี แปดกับศูนย์นะคะพี่ๆเห็นแล้วเนาะ เห็นแล้วเนาะตำแหน่งเนี่ยเนาะ อ่ามาพี่ค่ะมามาของอาจารย์พอมั่ง อาจารย์พอกะ จับแนวทางฮานอยนะคะ อ่าอพอนะคะอพอ อเพียงพอ ของ วี ไอ พี นะคะบนนะคะหรือสิซื้อเป็นบนล่างก็ได้นะคะเพราะว่ามันหน่อยตูนะคะ อ่ากับพี่ๆก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะมีแปดเจ็ด แปดห้า สี่ศูนย์ สี่ห้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะ แล้วก็มานี่ค่ะ ของปกตินะคะบนเช่นเดียวกันนะคะ หกศูนย์ หกสอง หกแปดนะคะสามศูนย์ สามสอง สามแปดนะคะ พี่ๆก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะว่า อ่ามัน สิเกิดผลจังใด แต่ว่าคนกำแพงอ่ากะเห็นมาสามงวดนะคะที่ ที่ที่เขาตรงตำแหน่งที่ว่าเพิ่น จัดให้นะคะของ วี ไอ พี ก็คือ วี ไอ พี นะคะปกติก็คือปกตินะคะ ก็พี่ๆก็ลองเบิ่งนะคะเนาะเพราะว่ามันบ่ได้หลายตัวนะคะ อันนี้ก็เบิ่งกันชัดๆเลยค่ะแคปหน้าก็ <laughs> ขอโทษค่ะแคปหน้าแคปหน้าจอไว้ก็ได้เด้อพี่ๆเด้อ แคปหน้าจอไว้ค่ะก็มีอ่า ซ้ำนี่ล่ะค่ะแนวทางของพ่อนะคะก็ คนกำแพงขอให้พี่โชคดีเช่นเคยนะคะและแนวทาง อ่าลาวพัฒนากะ ก็เริ่มมีที่เด็ดกับไม้แล้วนะคะเนาะ เมื่อคืนนี่เพิ่นก็ จับให้อยู่นะคะสามหกศูนย์ สามศูนย์หกศูนย์แต่มันบ่เป็นเก้าศูนย์ เก้าศูนย์น่ะไปอยู่อีชุดลางคนกำแพงบ่ได้เอามาลงค่ะเพราะว่า ไอ้เพิ่นของก็มาจับให้ตอนค่ำๆอ่ามีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่นะคะแต่เพิ่นเขียนมาว่าเป็นลาง ก็ขอโทษขออภัยนะคะเดี๋ยวสิจัดมาให้อยู่นะคะแต่เมื่อวานนี่ ก็เป็นลางกับผิดอยู่ดีแต่ ไอ้ไอ้แนวทางแค่สี่สี่เลขนี่มันก็ เล่นบนเล่นล่างอยู่แล้วนะคะพี่ๆก็คนแพงก็จะว่าไปจดไว้ใส่เพราะว่ามันออกไปแล้วเราก็ว่ากันที่งวดใหม่นะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจคนกำแพงนะคะเนาะเดี๋ยวจะมีแนวทางดีๆเพิ่มมาเรื่อยๆค่ะพี่ๆบ่ต้องกลัวค่ะจัดสรรตัวเลขแม่นก็อยู่นี่เบิดแล้วบ่ต้องกลัวยังยังยังบ่ทันได้ปล่อยของ <laughs> ก็ขอบคุณพ่อเสริฐนะคะผอ.คงสิพักผ่อนไปแล้วล่ะป่านเนี่ยนะคะสวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ โชคดีทุกๆคนนะคะ